สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่คือช่องเลขหุ้นมงคล ส่องเลขฮานอยทุกวันนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบตรงกับวันศุกร์ เดือนมีนาคมหกสามครับผม เราจะมาส่องเลขฮานอยกันอีกแล้วครับพี่น้องครับผมก่อนแล้วเราจะส่องเลขฮานอยวันนี้เราไปดูแนวทางกันเมื่อวานกันนิดหนึ่งกันนะครับผมเมื่อวานเมื่อวาน โอเคครับเมื่อวานนะครับผมนี่คือเมื่อวานนะครับ เมื่อวานโอเคครับ ให้สายรูดสามกับเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ดนะครับเน้นนะครับสาม หนึ่งหลักสาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม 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 แปดทีนี้หลักเจ็ดนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 สามเต็มเต็มครับพี่น้องเจ็ด สี่กินแซบแซบเจ็ด สี่วานครับฝันอีกแล้วครับวานฝันอีกแล้วครับเจ็ด สี่ เจ็ด สี่ จะไปไหนครับผมเนี่ยเน้นกันเต็มเต็มแล้วครับเน้นกันเต็มเต็ม ไม่มีหลุดนะครับผมโอเคนะไปดูข้างล่างครับ เจ็ด สอง เน้นเจ็ด วิ่งครับทั้งบนทั้งล่างครับเลขไม่มากเลขน้อยๆครับไม่จำเป็นไม่ต้องกลับครับเลขผมทีนี้มาดูสาย วี พี วันครับ ให้หนึ่งกับเก้านะครับผม ออกอะไรผลลัพธ์แปด หนึ่ง ห้าหลักหนึ่งครับเข้าแล้วครับพี่น้องหลักหนึ่งครับทั้งบนทั้งล่างครับผมพี่น้องทั้งบนทั้งล่างกินกันง่ายๆครับหลักเน้นหลุดกันนิดนึงหลักเน้นๆดี เจ็ดสี่ เจ็ดสี่โอเคนะครับผมเน้นๆกินกันอร่อยอร่อยแซ่บๆนัวๆโอเคแล้วเรามาจะมาส่องฮานอยวันนี้กันเลยนะครับผมว่าแนวทางมันจะมากันแบบไหน โอเคครับพี่น้องผมพร้อมแล้วครับผมพร้อมแล้วผมว่างพร้อมลงให้แล้วครับบอส ว่างพร้อมลงให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมช่องผมมันช่องเพิ่งเกิดไม่ค่อยมีใครเห็นนะครับ ดูกันไปยาวๆดูกันไปยาวๆเดี๋ยวดังเองครับเดี๋ยวดังเอง โอเคนะครับผมพร้อมนะครับครับสำหรับสายรูด ของบ้านๆนะครับสายรูดบ้านสายรูดบ้านครับ สายรูดบ้านมีสายรูดบ้านมีสอง กับศูนย์โอเคครับนี่สายรูดบ้านนะครับสองกับศูนย์นะครับ เน้นนะครับเน้นนะครับหลักสองนะครับ สอง หก สอง สาม สอง ห้า สอง สี่โอเคครับผมสาย หลักสองครับทีนี้หลักศูนย์ครับศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่โอเคนี่หลักศูนย์นะครับผม ทีนี้เรามาดูสายรูด วี พี นะครับ สายรูด วี พี หนึ่ง กับเจ็ดนะครับโอเคง่ายๆครับง่ายๆครับหนึ่งกับเจ็ดทีนี้มาดูสายเน้นนะครับผมสายเน้นหนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับหลักหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูหลักเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสี่โอเคครับเรียบร้อยครับลงให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ดูกันเป็นแนวทางสำหรับเย็นนี้นะครับผมดูกันเป็นแนวทางกันไป ดูกันไปยาวนะครับผม สายรูดบ้านนะครับสองกับศูนย์นะครับผมสองกับศูนย์ สองกับศูนย์สายรูด วี ไอ พี นะครับหนึ่งกับเจ็ด นี่สายลูกของ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ไม่มีพลาดนะครับเล็กวิ่งไม่มีพลาดเล็กวิ่งผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผมพี่น้อง ง่ายๆเอากันง่ายๆนะครับคิดไม่ยากคิดไม่ยากกับเรื่องเลขครับ อยู่กับเลขมานาน โอเคครับผม ขีด ตีให้ดูเลยนะครับหลักศูนย์ หลักสองหลักหกหลักหนึ่งของ วี ไอ พี นะครับผม หลักหนึ่งหลักเจ็ดของ วี ไอ พี ไม่เหลือครับพี่น้องไม่เหลือเมื่อวานก็ลงลาวให้วิ่งสี่กับเจ็ดวิ่งสี่เข้าสี่เต็มๆนะครับผิดตัวนิดนิดนึงนั่นเป็นงวดแรกของผมนะครับงวดต่อๆไปจะทำให้ดีกว่านี้เลขใหญ่เดี๋ยวใจเย็นๆครับอีกไกลอีกไกลเดี๋ยวใจเน้นๆให้เลยครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลงให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขฮานอยขอให้โชคดีเฮงๆกันทุกคนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ